มาเด้อพี่น้อง เป็นอาหารง่ายๆ จ้า มื้อนี้ได้เรียนนำครูผู้หญิงพี่น้องค่ะ ครูก็ให้การบ้านอยู่ แล้วแม่ต่ายยังบ่ทันได้ซื้อสมุดครบเนาะจ้ะเนาะ หนูยังบ่ทันได้ซื้อสมุดครบ หนูก็เลยบอกครูว่า หนูยังบ่ทันได้ซื้อสมุดครบเด้อ หยังจั่งซี้นะ ครูก็ให้หนูยืมแหมพี่น้อง ครูให้หนูยืมกลับบ้าน แต่เป็น เขาเรียกว่าหยัง สมุดมือสองเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าจะมีเพื่อนอีกคนหนึ่ง เขาก็อยากยืมคือกัน บัดทีนี้ครูก็เลยบอกว่า ฉันจะให้หนูนี่ยืม เพราะว่าหนูมาเรียนตั้งแต่อิหยังก็ ตั้งแต่เขาเปิดเรียนเนาะจ้ะ แต่เพื่อนอีกคนหนึ่งน่ะ เขาก็อยากยืมคือกัน แต่เขาเพิ่งมาเรียนแค่อาทิตย์นี้ ครูก็เลยให้หนูยืม ดีอยู่พี่น้อง แต่หนูคิดว่าหนูจะซื้อล่ะ แต่หนูบ่รู้ว่ามันแม่นสมุดเล่มนี้บ่ที่ครูให้ยืม ที่หนูสั่งไป เพราะมันมีหลายเล่มมาก หนูก็จำบ่ได้เนาะ ตั้งบักแปดเล่มพู้นน่ะ หนูก็เพิ่งซื้อไปสองหรือสามเล่ม เพราะด้วยความมั่นใจเนาะ หนูก็เลยบอกว่าหนูยืมครู หนูต้องไปดูอยู่บ้านว่ามันแม่นอันเดียวกับที่หนูสั่งซื้อบ่เนาะจ้ะเนาะ สั่งซื้อมือสองพี่น้อง ถ้าไปซื้อเล่มใหม่ 400-500 โครน 400-500 โครนก็เกือบ สี่ห้า ห้าสี่ 20 กับ ถ้าเล่มใหม่ 500 เนาะ ห้าสี่ 20 ก็เกือบเล่มละ 2,000 นะ แต่หนูก็เลยแบบจะซื้อมือสองเอา คนเริ่มมาอุ่นของแล้วพี่น้อง
Ja, det finns ju det. Vi brukar alltid sitta här. Vi kanske inte sett. Så häromdagen tog jag med mig paj så bara, ingen tallrik. Idag tog jag med mig tallrik. Jag fick sätta på kartongen.
Det var härligt.
Så, ja, det är så jävla skönt att ha det avklarat.
Ja,
Det var ju liksom, jag kände, alltså det tog igen. Rösten bara.
Jag menar, alltså, jag blir helt så här stressad. Alltså, du vet, jag står och skakar.
Jag blir också.
Jag kan typ inte ens ta
Det syntes inte.
Och när jag blir stressad så pratar jag så här, ja.
Ja.
Ja. Ja, okej.
ว่าสิไลฟ์สดก็บ่ได้ดอกพี่น้อง เน็ตช้าอยู่เมือง เน็ตช้าอยู่โรงเรียน โอ้ย เว้าว่าเมืองว่าซั่น เน็ตช้าอยู่โรงเรียน หนูก็เลยได้อัดคลิปเอา มื้อนี้ได้พัก 1 ชั่วโมง มื้อวานก่อนได้พัก 45 นาที มันก็แล้วแต่มื้อเนาะ บางมื้อครูก็อยากให้ไปพัก ถ้าเฮา เขาเรียกว่าหยัง เรียนไป แบบว่ามื้อนี้จะเรียนเกี่ยวกับกลุ่มคือเก่าล่ะพี่น้อง กลุ่มหัดพูดหัดเว้า เจรจากัน มื้อนี้เว้ากับเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม
Nej, men jag kände samma. Alltså, du vet, allting idag. Jag var så här,
บางคนเขาก็บ่ได้ห่อข้าวมา บางคนเขาก็ซื้อเอาโลดจั่งซี้นะ แต่ตามหนูบอกแล้วเนาะ หนูเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว อันใดมันเก็บพอได้ เฮาก็อุ่นข้าวจากบ้านมา ทำกับข้าวจากบ้านมาแล้วมาอุ่นอยู่นี่เอา แต่ถ้าบางมื้อมันพอซื้อกินได้ก็จั่งซื้อ แต่มันก็มีแต่น้ำอัดลมจั่งซี้นะพี่น้อง เพราะน้ำเปล่ามันก็ฟรีอยู่แล้วแม่นบ่ อยู่โรงเรียนจั่งซี้ โอเคเนาะค่ะพี่น้อง คนเริ่มมาหลาย เบิ่งกรอบรูปเอา เพราะว่าหันไปอีกทางหนึ่งบ่ได้ เบิ่งจั่งซี้เอาเนาะจ้ะเนาะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ คิดถึงทุกคนนะคะ